วันนี้นะครับเราก็ได้สูตรใหม่มาอีกแล้วนะ สูตรการตีบวกนะครับผมคาถาใหม่นะครับ ก็ประมาณว่าให้ท่องคาถาวัดลิงขบติดบวกหกแน่ๆนะครับผม คาถานี้ครับเดี๋ยวเราจะไปลองคาถานี้นะสองตัวเน้นๆเลยนะขอให้แม่งติดเถอะนะครับ ผมแม่งโคตรคาดหวังอ่ะจริงๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับ เข้าไปเสร็จนะปุ๊บแล้วก็บอกว่าคาถาวัดลิงขบติดบวกหกแน่ๆจากพี่เจมส์ครับผมไปโอ้โหเหี้ย <laughs> คาถาไปแล้วหนึ่งตัวคาถานี้หนึ่งตัวไปแล้วครับผม <laughs> มีหนึ่งตัวนะอีกหนึ่งตัวก็เป็นบวกเจ็ดแล้วคาถานี้ครับพูดเลยนะเดี๋ยวไหนวะอยู่ไหนวะมาคาถานี้ครับโดหกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผมคาถาพี่เจมส์นะเหลือนี่หนึ่งตัวนะครับก็พูดเลยว่าผมนี่เป็นคนแบบหูเบานะเป็นคนที่เชื่อพี่ชายเชื่อคนง่ายนะผมพูดเลยนะผมเชื่อคนง่ายนะครับมาแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่จะลองคาถานี้ก็บอกว่าวัดลิงขบติดบวกเจ็ดแน่ๆครับผมไปครับผมคาถานี้ผมพูดเลยนะว่าโอ้โหแม่งหนักกว่าตัวแรกอีกแม่งหนักกว่าตัวแรกอีกว่ะเฮ้ยบอกให้ออกก่อนอ่ะโอ้โหพี่ออกก่อนตีเหรอพี่เจมบอกว่าให้เราออกก่อนตีครับแต่ผมไม่ได้ออกครับไม่เห็นไงคือพี่เขาบอกว่าให้ผมออกก่อนตีแล้วครับแล้วก็บอกว่าคาถาวัดลิงขบบวกหกแน่ๆถ้าตีบวกหกก็คือเราก็คือบอกว่าบวกหกนะฮะแต่ถ้าจะตีบวกเจ็ดก็บอกว่าติดบวกเจ็ดแน่ๆโอ้โหเชี่ยผิดสูตรเหรอโอ้โหไอเวนยับเลยคาถาเสื่อม <laughs> คาถาเสื่อมว่ะพี่สงสัยแม่งผมไม่ได้อาบน้ำมาคาถาเสื่อมว่ะพี่โอ้โหแม่งผมแบบสงสัยแบบคาถาเสื่อมครับแม่งไม่ได้อาบน้ำไม่นอนเลยอะคาถาแม่งแบบคาถาพี่เจมแบบไม่ขลังเนี่ยไม่ขลังเลยนะนะครับใครเวิร์ดบวกหนึ่งมาตีรอบเดียวตีบวกหกพูดไปเล่นนะขี้มูปะเนี่ยมูเปล่าโอเค <laughs> กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมทุกคนนะครับผมนะเบื่อทุกคน